ข้าวห่อแจกฟรีจ้า ข้าวห่อแจกฟรีมารับแล้ว ข้าวห่อแจกฟรีจ้าอ้าว
แจกข้าวฟรีเหรอครับ
ใช่ครับ
งั้น ผมขอคนละสามห่อได้ไหมครับ พอดีจะมากินข้าวกลางวันกับข้าวเย็นด้วย
โอ้โหสามห่อเลยเหรอครับ ผมกลัวมันจะไม่พอแจกคนอื่นเลยสิครับ
โอ้ยคุณทำมาแจกแล้วยังมาหวงอีก
อืม
นะครับ คนละสามห่อ
ก็ได้ครับ
อันนี้ก็แจกฟรีใช่ไหมครับ ผมขอนะ
โอ้ยข้าวได้ยังเนี่ยหิวจนไส้จะขาดแล้ว
ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ เออพี่ วันหลังอะทำพวกพิซซ่าไม่ก็เบอร์เกอร์มาแจกพวกผมหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากกินอ่ะ
เออ คนท้องแจกฟรีใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ นี่ ว่าแต่คุณท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เออห้าหกเดือนแล้วอะค่ะ
โอ้โหห้าหกเดือน นี่ถ้าไม่บอกเนี่ยผมคิดว่าเก้าเดือนแล้วนะครับเนี่ยท้องโตซะขนาดนี้
อ๋อสงสัยเด็กจะตัวโตค่ะ
อืม ครับแล้วคุณจะเอาเป็นข้าวอะไรดีครับมีหมูทอดไก่ทอดหมูหวานแล้วก็เนื้อเค็มครับ
ถ้าเอาห่อเดียวต้องอดลุ้นทองแน่ๆเลยอะเอาไปหลายๆห่อแล้วกันจะได้มีลุ้น
เอ่อถ้าอย่างนั้นฉันขอทุกอย่างเลยค่ะ อย่างละสองห่อ
นี่ คุณจะเอาคนเดียวแปดห่อเลยเหรอครับ
แหม คุณก็รู้อะว่าคนท้องอะทานเยอะอะค่ะ นะคะ ฉันขอ
ก็ได้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับ
ขอบคุณนะคะ โห ได้มาตั้งแปดห่อแน่ มันต้องมีทองห้าบาทอยู่ในนี้สักห่อนึงเหรอวะ
สวัสดีครับ อ๋อคุณพูดไม่ได้ อ่างั้นเอาเอาข้าวอะไรดีครับ
เออเออ
อ๋อ หมูทอดนะครับ เอาแค่ห่อเดียวเหรอครับ นี่คนอื่นเขาไปตั้งสามห่อนะครับบางคนก็แปดห่อคุณแน่ใจนะครับว่าเอาแค่ห่อเดียว แล้วขนมน้ำนี่เอาด้วยไหมครับ หมายความว่าที่เหลือเนี่ยคือให้ผมเอาไว้แจกคนอื่นอย่างนั้นเหรอครับ นี่คุณรู้ไหมครับว่าคุณคือคนแรกและคนเดียวเลยนะครับ ที่ไม่โลภแล้วก็ ขอข้าวแค่ห่อเดียวนะ นี่ครับข้าวคุณ
อืมอืม ไหนดูสิห่อไหนกันนะที่มีทองห้าบาท แทนแทน เฮ้ย ก้อนหิน อาจจะอยู่ห่อนี้ก็ได้ เฮ้ย ก้อนหินเหรอวะ ไหนดูดิ เฮ้ยนี่ก็ก้อนหิน เฮ้ยห่อนี้ก็ก้อนหิน เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย ห่อนี้ก็ก้อนหิน อย่าบอกนะว่าทั้งหมดเนี่ย มีแต่ก้อนหินน่ะ เฮ้ย นี่ฉันโดนมันหลอกเหรอวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันกล้าหลอกฉันเหรอ น้อยไม่รู้จักคนอย่างฉันซะแล้วมันหลอกคนอย่างฉันได้ โดนแน่ น้อยกล้าหลอกฉันเหรอ ทำแบบนี้หมายความว่าไงฮะจะให้ฉันกินก้อนหินแทนข้าวหรือไงแบบนี้มันหลอกกันนี่หว่า
ก็ใครใช้คุณมาหลอกผมก่อนนะ
หมายความว่าไงหลอกอะไร เฮ้ย
ก็นี่ครับที่คุณหลอกผม คุณนึกว่าผมไม่รู้เหรอครับ ว่าคุณแกล้งท้องเพื่อมาขอข้าวฟรีเนี่ยแย่งสิทธิ์คนอื่นที่เขาลำบากจริงๆอ่ะ วันนี้ใครจะได้เป็นผู้โชคดีได้ทองห้าบาทเส้นนี้ไปกันนะ
แจกทองหนักต้องห้าบาทเลยเหรอ ห้าบาทนี่ก็ อุ้ยได้เป็นแสนเลยนะเนี่ย แจกฟรี เด็กคนชราคนพิการคนท้องขอทาน อุ้ย แต่ว่าเราปกติอ่ะ ก็อดได้ดิวะ ทำไงดีวะเนี่ย อ๋อ นึกออกแล้ว เออ คนท้องแจกฟรีใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ
เออคือว่า
คุณเองก็ดูปกติดีนะครับ ท่าทางนี่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลย ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วยครับ
ก็ฉันเห็นว่าคุณอ่ะใส่ทองลงไปในห่อข้าวเนี่ยฉันก็แค่อยากได้ทองอ่ะก็แค่นั้นเอง
เพราะแบบนี้นี่เอง ผมว่าแล้วเชียว แล้วคุณรู้ไหมครับ ทองนั่นเนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะให้ใครก็ได้นะครับ ผมเลือกคนให้ และคนที่ผมเลือกเนี่ย มันไม่ใช่คุณครับ เพราะฉะนั้นคุณรีบกลับไปได้แล้วครับ ก่อนที่ผมจะแจ้งความจับคุณ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะฉันขอโทษนะคะฉันจะไม่ทำอีกแล้วฉันกลับก็ได้ค่ะฉันกลับแล้วนะคะว้าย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 ขอโทษค่ะคุณขอโทษนะคะว้ายว้าย
เฮ้ย เฮ้ย นี่คุณเอาทองมาคืนผมเหรอครับ คุณนี่ซื่อจังเลยนะครับ นี่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาได้ขนาดนี้เนี่ยเขาเอาไปแล้วครับเขาไม่มีใครมาคืนหรอก คุณฟังนะครับ ทองเส้นนี้เนี่ย ผม ตั้งใจให้คุณ ผมก็แค่อยากช่วยเหลือคนที่เขาลำบากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่คนลำบากทุกคนนะครับที่คู่ควรกับความช่วยเหลือ วันนี้ทั้งวันเนี่ย คุณพิสูจน์ให้ผมเห็นแล้วนะครับ ว่าคุณเนี่ยคู่ควรกับทองเส้นนี้จริงๆคุณไม่โลภ นึกถึงคนอื่น ไม่ได้นึกถึงแต่เรื่องของตัวเอง เก็บทองเส้นนี้ไว้นะครับ แล้วก็เอาไปต่อยอดชีวิตคุณ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมมีแล้วผมถึงช่วยคนอื่นครับ ที่ผมช่วยเนี่ยเพราะผมเคยผ่านจุดๆนั้นมาก่อน ผมรู้ว่าความลำบากเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ก็รู้ด้วยว่าการที่มีชีวิตอยู่อย่างมีความหวังเนี่ยมันดีแค่ไหนครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าคุณได้ดีเมื่อไหร่เนี่ย ก็อย่าลืมช่วยเหลือคนอื่นนะครับ